อุ้ย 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 <laughs> ได้แล้วได้แล้ว แต่มันมามันก็บ่ตอดโดนได้แล้วเนาะ โอ้ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว <laughs> หมานหมานจ้าหมานมื้อนี้หมาน เอาใหม่ดูคันใจ อืมพี่น้องบ่รู้จักว่ากินเลย <laughs> หมานแล้วพี่น้องหมานอีกโตแล้วจ้าปากกาปากกาจ้า โตวังหันลองดึงเบิ่งซื่อๆจ้าพี่น้อง <laughs> ลองดึงเบิ่งซื่อๆโตวังหันว่ามัน สิบ่กินนะจ้า คันปลาตัวใหญ่มันสิเป็นคือบ่กินนี่เด้ คันปลาตัวน้อยนี่ตอดเด้งดึงดึงดึงดอก แต่ว่าคันปลาตัวใหญ่นี่มันสิมาอมเอาเลยเดี๋ยวเบิ่ง นี่จ้า นั่งอยู่ใกล้ๆใดนี่แหละพี่น้อง เสียงใดเด้อจ้านี่เสียงใด มาเด้อมากินเหยื่อแซ่บๆเด้อ เหยื่อรสชาติดีนะคะ เร่เข้ามาเร่เข้ามาเร่เข้ามากินเหยื่อจ้า มาตัวใหญ่ๆมา ตัวหนึ่งเห็นแต่ร่องรอยสิดขึ้นมาตกเป๊ะอยู่หิมน้ำ <laughs> จักสิโดดคุบจั่งใดจั่งสิทันย้านหัวสักลงน้ำแหม ปล่อยมันไปหั้นตั่ว ปลาตองไปไสบุปลาตองเห็น เห็นลอยขึ้นมาตอนยกอั่น ตอนยกเบ็ดขึ้นมา
ครับพี่น้องสรุปผลงาน ปลาซิดเบ็ดเฮา ปลาตะกับปลากาสี่ตัว แล้วก็ปลาหางแดงกับตัวหนึ่งแล้วก็ปลากระแยงตัวหนึ่งพี่น้อง พอได้ป่นครับ ที่ป่นกินเลี้ยง ต้มแล้วแล้ว ต้มแล้วก็มาใบ ยังคือเอิ้นใบ เอาเกล็ดออกเอาก้างออก เอิ้นใบพี่น้อง ก้างออก ใส่ปุ๋ยอีกหน่อยนี่
หกเจ็ดหน่วยนี่ละ
เป็นอวดตัวดีแท้ อืม ปลา ปลานี่มันแข็งดีเนาะ ผงนัวลงไปอย่าใส่หลายได้ ชิมก่อนชิมก่อน ผงนัวก็จะใส่หลายน้ำปลาก็จะใส่หลาย มีปลาร้าอยู่แล้วเนื้อปลามันก็หวาน เป็นอวดตัว